พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานเพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองโนนสูงและบ้านหลุมข้าวพัฒนาหมู่ห้าตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมารวมหนึ่งร้อยถุง ทั้งนี้เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่หลายจังหวัดรวมถึงจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายในหลายพื้นที่โดยส่งห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมดังกล่าว ซึ่งวันเดียวกันนี้ผู้แทนมูลนิธิได้เดินทางไปยังศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโนนสูงณโรงเรียนเทศบาลสามตำบลโนนสูงมอบเงินให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมครั้งนี้สองราย และได้เยี่ยมชมรถตู้สื่อสารพึ่งพาเพื่อใช้ในปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของมูลนิธิ จากนั้นลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองโนนสูงและตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงรวมหนึ่งร้อยถุงและเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงครัวมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยซึ่งจัดตั้งสองจุดได้แก่ที่ทำการอบต.ทานปราศาสตร์และวัดบ้านหลุมข้าวแจกอาหารวันละสองมื้อรวมมื้อละ สี่พัน กล่องต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ทั้งนี้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอโนนสูงครั้งนี้นับเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีเบื้องต้นมีน้ำท่วมหนักในห้าตำบลได้แก่เทศบาลตำบลโนนสูงตำบลเมืองปราศาสตร์ตำบลจันอัดตำบลหลุมข้าวและตำบลทานปราสาทชาวบ้านกว่าสี่ร้อยหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก